ตอนที่615ทำไมอีกาถึงเหมือนโต๊ะเขียนหนังสือ เดวิดแพ้แล้วแพ้อย่างไม่เป็นท่าในความเป็นจริงยอดสั่งจองสูงหน้าซึ่งยังไม่ทันได้เผยแพร่แม้แต่ตัวอักษรเดียวของอลิสในแดนมหัศจรรย์เริ่มเสมอกับยอดขายของเดวิดวาระแห่งความพ่ายแพ้ของเดวิดก็มาถึงครั้งนี้เขาถูกกำราบด้วยความเหนือชั้นชูควงสุดยอดหลังจากถูกรังแกมาครั้งหนึ่งในที่สุดชาวเยี่ยนก็สัมผัสได้ถึงชัยชนะพวกเขาน้ำตารืนอยู่ครู่หนึ่งถึงแม้ชัยชนะในครั้งนี้จะเป็นของชูขวงแต่ชาวเยี่ยนก็รู้สึกว่าบนเหรียญรางวัลนี้มีความดีความชอบของพวกเขาอยู่ เนื่องจากครั้งนี้ต่างออกไปพวกเราเป็นทีมเดียวกับชูขวงทว่าเบื้องหลังของความเปรมปรีร่วมกันของชาวเยี่ยนคือความเงียบงันร่วมกันของชาวหานอนี่เป็นครั้งแรกที่วงการนิทานหานอโจได้สัมผัสถึงความน่ากลัวของชูขวงไม่ต้องเอ่ยถึงข่าวลือต่างๆซึ่งพวกเขาได้ยินมาหลังจากผนวกรวมดินแดนในที่สุดพวกเขาก็เข้าใจแล้วว่าคำว่าชูขวงหมายความว่าอย่างไร ในความเป็นจริงทั้งจินฉีชูและเยี่ยนต่างรู้สึกประหลาดใจกับชัยชนะอันท่วมท้นในครั้งนี้ของชูขวงพวกเขาเริ่มขบคิดถึงความสามารถด้านการเขียนนิทานยาวของชูขวงอีกครั้งบางทีฝีมือการเขียนนิทานยาวของชูขวงอาจไม่ได้เป็นรองฝีมือการเขียนนิทานสั้นเลย KO มีชาวเน็ตจำนวนไม่น้อยเข้าไปคอมเมนต์ในพื้นที่แสดงความคิดเห็นของเดวิดก่อนหน้านี้เมื่อเดวิดเอาชนะเปเจียเขาสลับตัวอักษรหน้าหลังส่วนชูขวงกลับใช้วิธีที่เดวิดเอาชนะเปเจียมาเอาชนะเดวิดแสดงให้เห็นถึงสิ่งที่เรียกว่าหนามยอกต้องเอาหนามบ่งอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องรอให้ชูขวงออกโรงชาวเน็ตก็พร้อมจะวิ่งเข้าไปซ้ำเติมอย่างอดใจไม่ไหว ผมแพ้แล้วเดวิดเลือกที่จะนอนรอและยอมรับคำเย้ยหยันเมื่อเดวิดยอมรับความพ่ายแพ้การประชันวรรณกรรมนับเป็นอันจบลงทว่าสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดคือเดวิดถึงกับกล่าวปิดการแสดงของตนเองนิทานไร้แก่นสารอลิสผู้แปลกประหลาดที่แท้สิ่งที่เรียกว่าแดนมหัศจรรย์คือมิติกระจกซึ่งตรงข้ามกับความเป็นจริงผมอ่านไปครบ2รอบและยอมรับในความพ่ายแพ้อย่างเต็มใจหมอนี่ไม่ใช่แค่ยอมรับในความพ่ายแพ้เขายังอุตส่าห์เขียนบทวิจารณ์ยาวเหยียดเกี่ยวกับเรื่องอลิสในแดนมหัศจรรย์โดยกล่าวชื่นชมหนังสือเรื่องนี้ของชูขวงจากมุมมองของเรื่องราวไปจนถึงการตีความของเขาเองราวกับลืมไปว่าตนเองเป็นผู้แพ้จากการประชันวรรณกรรม เขาบอกว่าแดนมหัศจรรย์คือมิติกระจกเนื่องจากภาพที่คนเราเห็นเมื่อมองในกระจกกลับกันในความฝันของอลิสตัวละครต่างๆจะพูดเรื่องไร้สาระบางอย่างที่แปลกมากจนคนปกติมองว่าไร้เหตุผลแต่สิ่งเหล่านี้สามารถพิสูจน์ได้เสมอหากคุณคิดอย่างรอบคอบ เขายังบอกว่าประโยคว่าทำไมอีกาถึงเหมือนโต๊ะเขียนหนังสือในนิทานเรื่องนี้เป็นบทพูดที่จะเอียดอ่อนมากความหมายที่แท้จริงประโยคนี้เป็นคำสารภาพของแมทแฮตเตอร์ถึงอลิสนอกจากนั้นเรื่องราวและคำอธิบายปรากฏในเนื้อเพลงแดนนิทานก่อนหน้านี้จำได้ว่าเนื้อเพลงท่อนนั้นร้องไว้เช่นนี้ ได้ยินว่าแมทแฮตเตอร์หลงรักอลิสทำไมอีกาถึงเหมือนโต๊ะเขียนหนังสือเพราะว่าไม่มีเหตุผลเช่นที่แมทแฮตเตอร์หลงรักอลิสก็ไม่มีเหตุผลเช่นกันแต่รักก็คือรักไม่จำเป็นต้องมีหลักการหรือเหตุผลใด ชั่วขณะหนึ่งชาวเน็ตพากันครึกครื้นอย่างไรก็ตามบทวิจารณ์หนังสือของเดวิดก็ทำให้ทุกคนขบคิดหลายคนเริ่มเชื่อการตีความของเดวิดเพียงแต่หลายคนไม่ลืมที่จะหยอกล้อว่าเดวิดกลายเป็นร่างทรงของชูขวงแล้วแต่รู้สึกดีจริงๆเป็นภาพสะท้อนในกระจกจริงๆในตอนสุดท้ายของนิทานบอกว่าทั้งหมดที่เกิดขึ้นเป็นเพราะอลิสฝันแต่เรามักจะบอกว่าทุกสิ่งในความฝันนั้นตรงกันข้ามคำว่าเป็นภาพสะท้อนในกระจกจึงเหมาะสม มีน่าและเดวิดถึงยอมรับ ผมยอมเลยได้ยินว่าแมดแฮตเตอร์หลงรักออลิส ตอนแรกคิดว่าเนื้อเพลงท่อนนี้เป็นแค่ชื่อของนิทานของชูขวง นึกไม่ถึงว่ายังเป็นการอธิบายหลุมขนาดมหึมาในออลิสในแดนมหัศจรรย์ ชูขวง spoil เรื่องไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว เพียงแต่พวกเราอ่านนิทานฉบับทางการแล้วฉุกคิดไม่ทันในตอนแรก อัญประกาศเดี่ยวอัญประกาศเดี่ยว หลินเยวียนสับสนเล็กน้อย หลังจากการเผยแพร่ออลิสในแดนมหัศจรรย์เขาย่อมติดตามคำวิจารณ์บนโลกออนไลน์ ประโยคในนิทานที่ว่าทำไมอีกาถึงเหมือนโต๊ะเขียนหนังสือนั้น แม้แต่หลินเยวียนก็ไม่มีคำตอบ นึกไม่ถึงว่าเดวิดจะหยิบประโยคเนื้อเพลงเมื่อปีที่แล้วออกมาตีความ นอกจากนั้นยังได้รับการยอมรับจากผู้อ่านนับไม่ถ้วน จะว่าไปแล้ว ดูเหมือนนะว่าผู้อ่านบนโลกจำนวนมากจะมีการตีความในลักษณะเดียวกัน ส่วนที่สองของนิทานออลิสได้ลืมเรื่องราวของแมดแฮตเตอร์ระหว่างการเดินทางไปยังแดนมหัศจรรย์เธอ ปรากฏว่าแมดแฮตเตอร์ผิดหวังมาก นี่อาจเป็นอีกหลักฐานหนึ่งว่าแมดแฮตเตอร์ชอบออลิส ทุกสิ่งล้วนเป็นจริงได้ นี่คือสิ่งที่หลินเยวียนประเมินชาวเน็ตและนักเขียนจากบลูสตาร์ คนกลุ่มนี้เชี่ยวชาญด้านการเชื่อมโยงเบาะแสซึ่งกระจัดกระจายเข้าด้วยกัน จากนั้นจึงคิดหาข้อสรุปซึ่งหลินเยวียนไม่สามารถตอบโต้ได้ นี่นับว่าเป็นนิทานผู้ใหญ่ไหมครับ ดูเหมือนนะว่าจินมู่จะมีความสงสัยมากเช่นกัน หลินเยวียนครุ่นคิด บอกได้แค่ว่าผู้ใหญ่ก็อ่านได้ แต่สุดท้ายแล้วก็มีไว้ให้เด็กอ่าน เพียงแค่กว่าเด็กจะอ่านเข้าใจ พวกเขาก็โตแล้ว นี่คือความคิดของหลินเยวียน เด็กๆอ่านอลิสในแดนมหัศจรรย์จะรู้สึกว่านิทานเรื่องนี้สนุก ไม่ได้ขบคิดมากเท่าผู้ใหญ่ บนโลกมีปรากฏการณ์ที่น่าสนใจอย่างหนึ่งคือ เด็กๆในแดนมังกรชื่นชอบนิทานเรื่องอลิสมาก ขณะที่ในโลกตะวันตกกลับมีผู้ใหญ่มากมายชื่นชอบผลงานเรื่องนี้ ก็จริง จินมู่เอ่ยอย่างยิ้มแย้ม นิทานมักจะเขียนให้เด็กอ่านเสมอ นอกจากนี้การผจญภัยของอลิสในแดนมหัศจรรย์นั้นมีความสนุกเต็มเปี่ยม นิทานที่เขียนขึ้นมาสำหรับผู้ใหญ่บนโลกนี้มีที่ไหน เรื่องนั้นก็ไม่แน่ หลินเยวียนตอบอย่างไม่คิดมาก จินมู่ยิ้มโดยไม่ได้คิดมาก อย่างไรก็ตามกำไรที่เราได้รับในครั้งนี้ก็ชัดเจนมาก เห็นได้ชัดว่าสถานะของหัวหน้าในใจของชาวเยี่ยนสูงขึ้นแล้ว ตอนนี้ชาวเยี่ยนมองหัวหน้าเป็นฮีโร่ หลังจากนี้ชาวเยี่ยนจะติดตามผลงานของหัวหน้ามากขึ้น แทนที่จะมีท่าทีที่ลังเลแบบเมื่อก่อน หลินเยวียนพยักหน้า เมื่อเขียนออลิสจบชื่อเสียงของเขาก็ทะยานสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว คาดว่าส่วนใหญ่มาจากทางเยี่ยนโจว การผนวกรวมของชินชีชูเยี่ยนและหานอดำเนินไปอย่างรวดเร็ว นอกจากจินโจวแล้วหลินเยวียนยังไม่ได้พิชิตใจทวีปอื่นๆ หลังจากนี้เขาจะให้ความสำคัญกับการสำรวจช่องทางของตลาดในแต่ละทวีปมากขึ้น นอกจากนั้น จินมู่ชำเลืองมองหลัวเวยซึ่งกำลังก้มหน้าก้มตาฝึกฝนภาพวาดน้ำหมึก เขียนนิทานอีกเรื่องจบแล้ว หัวหน้าน่าจะคิดเรื่องวาดการ์ตูนต่อนะครับ ผู้อ่านมากมายตั้งตารอผลงานใหม่ของอาจารย์อิงนอจืออยู่ ไม่ว่างนี่ครับ หลินเยวียนขมวดคิ้ว จินมู่จนใจ ก่อนหน้านี้คุณก็บอกหลัวเวยแบบนี้ แต่ตอนเขียนออลิสในแดนมหัศจรรย์ คุณก็วาดไปเขียนไปไม่ยักเหมือนไม่ว่าง แบบนี้เรียกว่าไม่มีแรงบันดาลใจมากกว่า หลินเยวียนเปลี่ยนมุกใหม่ วาดการ์ตูนคนเดียวเหนื่อยจะแย่ ผมมีสตูดิโอการ์ตูนคอยช่วยเหลืออยู่ ทำไมถึงไม่ให้ทุกคนได้แสดงฝีมือบ้างล่ะครับ คุณหมายถึง ยังไม่ต้องรีบครับ หลินเยวียนเอ่ยที่จริงเขาคิดจะให้คนอื่นๆ วาดการ์ตูนตนออกแบบพล็อตเรื่องและสตอรีบอร์ดที่สำคัญด้วยตัวเอง ส่วนครั้งอื่นๆเขาจะเป็นเพียงหัวหน้าที่คอยสั่งงานอย่างสบายใจเฉิบ การ์ตูนสนุกๆมีมากเกินไป หลินเยวียนชักจะวาดไม่ออก แต่หลินเยวียนก็ยังไม่อยากวุ่นวาย เมื่อเห็นว่าเดือนกุมภาพันธ์กำลังจะใกล้เข้ามา หลินเยวียนคิดว่าจะรอดูผลฤดูกาลเพลงเดือนกุมภาพันธ์ก่อนแล้วค่อยว่ากัน ตอนนาที616เซี่ยในโจมตีวงการเพลงฮันโจ ความสนใจของหลินเยวียนย้ายจากนิทานมาอยู่ที่วงการเพลงเป็นการชั่วคราว และเกิดขึ้นในวันนี้พอดี สตาร์ไลท์เริ่มต้นประกาศเกี่ยวกับเพลง จูบลา ซึ่งหลินเยวียนเตรียมไว้สำหรับฤดูกาลเพลงเดือนกุมภาพันธ์ ในเวลาเดียวกับที่ซุนเย่าหัวรีโพสต์ชื่ออันเกรียงไกรของเซี่ยแนงในฐานะผู้ประพันธ์คำร้องและทำนองก็ปรากฏสู่สายตาชาวเน็ตนับไม่ถ้วน ขณะนี้เพลงเริ่มต้นใหม่ซึ่งเซี่ยแนงเป็นผู้ประพันธ์เนื้อร้องและทำนองยังคงผงาดครองตำแหน่งแชมป์ในฤดูกาลเพลงนี้ ไม่มีใครคาดคิดว่าในเดือนกุมภาพันธ์เซี่ยแนงจะยังคงเข้ามาไต่ชาร์ตเพลงต่อไปบัลลังก์ผู้ชนะในการจัดอันดับในเดือนมกราคมยังไม่เป็นที่พอใจของเขา ปีนี้เซี่ยแนงมีความกระตือรือร้นในการปล่อยเพลงสูงมาก นับตั้งแต่เขาเดบิวต์มาน้อยครั้งมากที่เขาจะปล่อยเพลง2 เดือนติดต่อกัน เดือนมกราเซี่ยแนงคือยังไม่ทันได้ระบายความโกรธหมดก็เตรียมจัดหนักอีกรอบในชาร์ตเพลงเดือนกุมภาเห็นทีเซี่ยแนงจะไม่พอใจกับมหาสงครามเทพเซียนจริงๆแพ้พ่อเพลงอย่างแบบปกติก็ไม่เป็นไรหรอกแต่นี่ดันมีทางการเข้ามาแทรกแซงทำใจยากอยู่นะต้องคว้าแชมป์อีกสัก 2-3 ครั้งเพื่อระงับไฟโทสะหมายความว่าวิธีที่นักประพันธ์เพลงอัจฉริยะใช้ระบายอารมณ์คือทำลายล้างชาร์ตเพลงเป็นเพราะทำใจไม่ได้กับมหาสงครามเทพเซียนจริงหรือ อัญประกาศเดี่ยวอัญประกาศเดี่ยวชาวเน็ตต่างถกเถียงกันอย่างไรก็ตามคนดนตรีในวงการซึ่งเตรียมปล่อยเพลงในเดือนกุมภาพันธ์กลับหดหู่ใจ ทำไมพวกเขาถึงต้องแบกรับความผิดที่หยางจงหมิงและทางการกระทำ ไม่ได้เป็นแม้แต่ข้ารับใช้ในขณะนี้ยังไม่มีใครคิดไปในแนวทางเกี่ยวกับการชิงแชมป์12 สมัยของเซี่ยแนอี ในฤดูกาลเพลงทุกปีบางครั้งจะมีนักร้องหรือนักประพันธ์เพลงซึ่งปล่อยเพลงติดต่อกันภายใน3 เดือนนับว่าเป็นปรากฏการณ์ปกติ ดังนั้นทุกคนจึงไม่ได้รู้สึกตกใจมากนักเพียงแต่ถกเถียงกันอย่างตื่นเต้น แน่นอนว่าอันที่จริงนักร้องจากวงการดนตรีทางฉินฉีชูเยี่ยนซึ่งเตรียมตัวปล่อยเพลงในเดือนกุมภาพันธ์นั้นมีไม่มากนัก เนื่องจากเดือนกุมภาพันธ์จะมีคนดนตรีจากหานอโจมากมายพร้อมเดินเครื่องเต็มกำลัง เมื่อเทียบกับทางฉินฉีชูเยี่ยนแล้วเซี่ยในลงมือในเดือนกุมภาพันธ์คนที่ปวดหัวที่สุดคงจะเป็นชาวฮาน ชาวฮานไม่รู้ว่าคิดเชื่อมโยงถึงเรื่องไหนจู่ๆก็มีคนคาดเดาด้วยความสงสัยเซี่ยในปล่อยเพลงเดือนกุมภาคงไม่ใช่เพื่อโจมตีชาวเยี่ยนหรอกนะการคาดเดานี้ไม่มีตลาดสักเท่าไหร่ไม่หรอกวงการเพลงเยี่ยนโจวไม่เหมือนชาวฉูในตอนนั้นที่วางท่าว่าดนตรีของพวกเราไม่ได้ด้อยไปกว่าฉินโจวสื่อของฉูโจวในตอนนั้นเหยียบเซี่ยในแรงมากเพื่ออวยดนตรีฉูโจวเลยถูกสั่งสอนไปหนึ่งยกชาวหานอกลับไม่ได้ล่วงเกินเซี่ยในชาวหานอแค่ล่วงเกินฉูขวงเรื่องนี้หลังจากวิเคราะห์อยู่หลายตลบชาวเน็ตก็พบจุดบอดฉูขวงให้อิงจือวาดภาพประกอบเพื่อประชันวรรณกรรมกับเดวิด ชาวหานอมักใช้วิธีเหยียบย่ำฉูขวงและเชิดชูเดวิดเพื่อสนับสนุนนักเขียนจากบ้านเกิดตนเอง บอกว่าล่วงเกินฉูขวงและอิงจือก็ไม่มากเกินไป ทว่าในฉินฉีฉูเยี่ยนมีใครไม่รู้ถึงความสัมพันธ์ขั้นสนิทสนมของสามสหายฉูขวงเซี่ยในอิงจือบ้าง ล่วงเกินฉูขวงกับอิงจือนั่นเท่ากับล่วงเกินฉูขวงด้วยไงล่ะสู้กับชาวฉูสู้กับชาวเยี่ยนสามสหายมีหรือจะไม่รวมกันเป็นหนึ่งเดียวทีนี้ความจริงได้ถูกเปิดเผยแล้วมีสื่อบางสำนักจุดประเด็นขึ้นมาเช่นนี้วงการเพลงหานอโจตั้งเป้าไปยังฤดูกาลเพลงที่2ของปีเซี่ยในปล่อยเพลงใหม่แก้แค้นคู่แข่งของฉูขวงให้สาแก่ใจ ทันทีที่ข่าวออกมาชาวเน็ตต่างแตกตื่นเซี่ยในชอบลงมือเป็นคนสุดท้ายตลอดโมโหแทนฉูขวงกับอิงจือจริงด้วยปัญหาคือชาวหานอแพ้ให้ฉูขวงกับอิงจือไปแล้วนี่นานิยายของเดวิดแพ้ฉูขวงศิลปินนักวาดภาพประกอบที่เขาเชิญมาก็แพ้อิงจือความตระการตาของภาพประกอบเรื่องอลิสในแดนมหัศจรรย์อยู่ในระดับสูงสุดของบลูสตาร์แล้ว พวกคุณคิดว่าเซี่ยในจะสนใจเรื่องพวกนี้หรือ เอาเถอะ1-3เป็นธรรมเนียมเก่าไปแล้วอัญประกาศเดี่ยวอัญประกาศเดี่ยวสำหรับโลกภายนอกแล้วฉูขวงเป็นคนเย็นชาโอหังหยิ่งผยองทะนงตนคนคนนี้ไม่เพียงไม่เห็นเพื่อนร่วมอาชีพอยู่ในสายตาเขาไม่เห็นผู้อ่านอยู่ในสายตาด้วยซ้ำไปอยู่ดีไม่ว่าดีก็เขียนให้ตัวละครยอดนิยมภายใต้นามปากกาของตนเองตายซึ่งแสดงให้เห็นอย่างเต็มที่ถึงความดื้อรั้นและเอาแต่ใจของเขาคนนี้ เมื่อเปรียบเทียบกันแล้วภาพลักษณ์ของเซี่ยนายดูเหมือนจะตรงข้ามกับฉูขวง เขาเป็นคนอบอุ่นอ่อนโยนใจกว้างตรงไปตรงมาเข้าถึงได้และบางครั้งก็ซุกซนเล็กน้อย ภาพจำเหล่านี้ล้วนเป็นความดีความชอบของรายการบันเทิงเซี่ยนายเขียนเพลงเพื่อปลอบใจเฉินจื้ออวี่โดยเฉพาะทั้งยังเขียนเพลงให้กับซุนเย่าหัวซึ่งต้องทุกข์ทนกับความไม่เป็นธรรมหรือแม้แต่อุตส่าห์เขียนเพลงให้กับเฟยหยาง ภาพลักษณ์ของเซี่ยนายในรายการเป็นเช่นนี้เขามักเอาใจใส่ความรู้สึกของนักร้องอยู่เสมออย่างไรก็ตามไม่ว่าฉูขวงและเซี่ยนายจะมีนิสัยแตกต่างกันมากแค่ไหนเมื่อพวกเขาออกโรงเพื่อกันแอละกันพวกเขาจะก้าวไปข้างหน้าพร้อมเพรียงกันเสมอ ในบรรดาสามสหายต่อให้เป็นคนเอื่อยเฉยอย่างอิงจือก็เป็นเช่นนั้นรวมกันเป็นกองเพลิงแยกกันเป็นท้องนภากระจ่างดาวนี่คือภาพจำที่ทุกคนมีต่อสามเพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อทุกคนเห็นพ้องต้องกันว่าอิงจือยังคงปล่อยเพลงต่อไปในเดือนกุมภาพันธ์เพื่อโจมตีชาวเยี่ยนและนี่ก็คือภาพจำอันลึกซึ้งซึ่งทุกคนมีต่อสามสหาย ทุกคนในที่นี้หมายถึงชินชีชูและเยี่ยนหานอโจเพิ่งผนวกรวมความเข้าใจที่พวกเขามีต่อสามสหายนั้นยังไม่ชัดเจนพอ เมื่อชาวหานอได้ยินว่าเซี่ยในจะโจมตีพวกเขาเพื่อฉูขวงผู้คนในหานอโจต่างตื่นเต้นขึ้นมาโจมตีพวกเราเขาคนเดียวต่อให้ฉินโจเป็นมาตุภูมิแห่งดนตรีชาวฉินคนนี้ก็ออกจะหยิ่งผยองไปหน่อยละมั้งผมยังคิดว่าเป็นพ่อเพลงจากฉินโจท่านไหนซะอีกนี่ยังไม่ได้เป็นพ่อเพลงเลยด้วยซ้ำ คิดว่าพวกเราชาวฮันกระจอกนักหรือไงครั้งนี้พวกเราชาวฮันจะไม่แพ้แล้วฝั่งนิทานแพ้ให้ฉูขวงมากขนาดนั้นก็อายพอแล้ว อัญประกาศเดี่ยวอัญประกาศเดี่ยวเดิมทีชาวฮันหัวเสียที่แพ้ต่อฉูขวงอยู่แล้วครั้งนี้เมื่อเห็นเซี่ยเนยความแค้นฝังหุ่นจึงพรั่งพรูออกมาพวกเราชาวหานอจัดการฉูขวงไม่ได้จะจัดการเซี่ยเนยไม่ได้เชียวหรือ ฉินโจชีโจฉูโจเยี่ยนโจจู่ๆทุกคนก็นึกเห็นใจชาวหานอขึ้นมา แน่นอนว่าไม่ใช่ชาวหานอทุกคนที่หน้ามืดตามัวเวลานี้ฉินฉีชูเยี่ยนหานอผนวกรวมไม่ใช่เรื่องยากหากชาวหานอคิดจะหาข้อมูลเกี่ยวกับฉูขวง ปรากฏว่ามีชาวหานอบางส่วนพบข้อมูลเกี่ยวกับความสำเร็จบางส่วนของเซี่ยเนย พวกเขาพยายามหยุดคนบ้านเดียวกันที่ไม่มีข้อมูลเบาได้เบาอย่าพูดมากเลยขาใหญ่คนนี้สถานะในวงการดนตรีของเขาพอๆกับฉูขวงในวงการวรรณกรรมเลยแต่ถึงกระนั้นชาวหานอส่วนมากต่างไม่สนใจขาใหญ่อะไรกันแล้วหานอโจเราไม่มีขาใหญ่หรือล้อเล่นกันหรือไงนอกจากนั้นฉูขวงเพียงแค่แข่งกับเดวิดฉูขวงคนนี้จะโจมตีวงการเพลงทั้งฮันโจเชียวนะชั่วขณะนั้นชาวหานอพากันเชียร์วงการเพลงท้องถิ่นอย่างไรก็ตามไม่มีคนในวงการเพลงหานอโจออกมาแสดงความคิดเห็นมีเพียงชาวหานอโจทั่วไปที่ตะโกนคุยโว เห็นได้ชัดว่าความเข้าใจที่ทางวงการดนตรีหานอโจมีต่อฉูขวงนั้นเหนือกว่าคนทั่วไปมาก ถึงอย่างไรฉูขวงก็เป็นชื่อที่ไม่อาจมองข้ามได้ในฉิน ฉีชูและเยี่ยน พวกเขาไม่พอใจก็จริง แต่ต้องเจียมตัวไว้ก่อน กลับเป็นหลินเยวียนที่งุนงง เป้าหมายของฉันคือคว้าแชมป์12 สมัย ทำไมเรื่องนี้ถึงกลายเป็นฉันจะโจมตีวงการเพลงหานอโจซะได้ ตอนที่617สุริยันและจันทรา แบบนี้ต้องความรู้สึกแบบไหนกัน ในสตูดิโอ หลัวเวยมองไปยังหลินเยวียนในแววตาเป็นประกาย เมื่อก่อนเธอคิดว่าเซี่ยแนและอิงจือแข่งกันเพื่อแย่งเซี่ยแนดังนั้นในสมองจึงพยายามขบคิดว่าจะช่วยให้อิงนอคือชนะใจฉูขวงได้อย่างไร ภาพหลังๆเวยจึงได้รู้ว่าเซี่ยแนและอิงจือคือตัวตนของอาจารย์หลินเยวียน ไม่ได้มีศัตรูหัวใจมาตั้งแต่แรก ฉูขวงและหลินเยวียนเป็นคู่กัน ดังนั้นความรู้สึกมากมายจึงชัดเจนยิ่งขึ้น ที่แท้สิ่งที่อิงจือทำเพื่อฉูขวง และสิ่งที่เซี่ยแนทำเพื่อฉูขวงล้วนเป็นสิ่งที่หลินเยวียนทำเพื่อฉูขวง ทวีคูณไปเลย ครั้งนี้ยิ่งเข้าไปใหญ่ เพื่อช่วยเหลือฉูขวงอาจารย์หลินเยวียนไม่เพียงช่วยวาดภาพประกอบเรื่องอลิสในแดนมหัศจรรย์ เวลานี้ยังใช้ดนตรีสั่งสอนชาวเยี่ยนอีกด้วย นี่คือมิตรภาพหรือความรักไม่สำคัญอีกต่อไป ตอนนี้สมองของหลัวเวยปรากฏฉากของหลินเยวียนซึ่งยืนประจันหน้ากับกองทัพซึ่งมีกำลังพลเรือนหมื่น ชักดาบออกมาพลางมองไปรอบๆ ไม่รู้ว่าอาจารย์หลินเยวียนเคยถามฉูขวงหรือไม่ว่าทำไมอีกาถึงเหมือนโต๊ะเขียนหนังสือ หลัวเวยจินตนาการอย่างบ้าคลั่ง แน่นอนว่าหลินเยวียนไม่ได้ล่วงรู้ถึงความคิดของหลัวเวย เขาบ่นกับจินมู่กว่าจะทำให้คนเยี่ยนชอบผมได้ลำบากทีเดียว ตอนนี้ชาวหานอเหมือนจะไม่ชอบผมอีก จินมู่กล่าวกลั้วหัวเราะ นั่นเพราะพวกเขาไม่เข้าใจคุณครับ ทวีปใหม่ผนวกรวมเพราะขาดความเข้าใจเกี่ยวกับทวีปซึ่งผนวกรวมมาก่อนแล้ว จึงมาเกิดสถานการณ์เช่นนี้เป็นบางครั้งบางคราว ในความเป็นจริง การผนวกรวมของทวีปใหม่และทวีปก่อนหน้าในทุกๆ ปีมาเกิดขึ้นท่ามกลางความขัดแย้งในลักษณะนี้ บางทีอาจมีเพียงการเป็นศัตรูกันเท่านั้น จึงจะทำให้เข้าใจอีกฝ่ายลึกซึ้งยิ่งขึ้น ฉีโจวฉูโจวและเยี่ยนโจวต่างก็มาด้วยวิธีนี้ โดยเฉพาะฉูโจวและเยี่ยนโจว และบนอินเทอร์เน็ตในเวลานี้ ชาวเยี่ยนจัดกระบวนทัพแล้ว แต่ไม่อาจบอกได้ว่าชาวหานมองโลกในแง่ดีอย่างสุ่มสี่สุ่มห้า เหตุผลหลักคือหลังจากที่หานอโจเข้าผนวกรวม ผลงานดนตรีเยี่ยนโจก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในฉินฉีฉูเยี่ยน ผู้คนไม่น้อยยอมรับดนตรีหานอโจ ไม่ได้บอกกว่าเหนือกว่าฉินโจ แต่นับได้ว่าเป็นดนตรีที่ยอดเยี่ยม ถ้าให้หานอโจไปประลองกับทั้งฉินโจ หานอโจไม่ได้ใจกล้าถึงขนาดนั้น สู้ไม่ไหวหรอก ฉินโจเต็มไปด้วยพยัคฆ์หมอบมังกรซ่อน พ่อเพลงแต่ละคนฝีมือไม่ธรรมดา ทว่าถ้าให้หานอโจเผชิญหน้าเพียงเซี่ยใน ชาวหานอไม่ได้กลัวสักเท่าไหร่ ต่อให้เป็นวงการดนตรีหานอโจ แม้ว่าพวกเขาเห็นเซี่ยแนแล้วว่าจะหวั่นใจอยู่บ้าง ทว่าความหวั่นใจนี้เหตุผลหลักเป็นเพราะพวกเขากลัวว่าเซี่ยแนจะดึงดูดคนดนตรีจากฉินโจมามากกว่านี้ การต่อสู้ในครั้งนี้ไม่สามารถกลายเป็นการต่อสู้ระหว่างพื้นที่ได้ ถ้าเกิดเซี่ยแนตายเท่ากับถูกข่มย่อมโจมตีชาวหานอ ชาวหานอนับว่าพอมีความกล้าหาญพอที่จะรับศึก นี่ก็คือหนึ่งในเหตุผลที่วงการดนตรีหานอโจไม่ได้ออกมาแสดงท่าที พวกเขากำลังสังเกตการณ์ว่าในเดือนกุมภาพันธ์มีพ่อเพลงชาวฉินโจโผล่มาหรือไม่ ปรากฏว่าไม่มีบรรดาพ่อเพลงพร้อมใจกันเลือกหลีกเลี่ยงเดือนกุมภาพันธ์หรือจะบอกว่าเดือน2ไม่มีพ่อเพลงคิดจะปล่อยเพลงเลยก็คงได้ ดูเหมือนว่าชาวฉินจะหวาดกลัวดนตรีของชาวเยี่ยนเราเช่นกัน มีชาวหานอคิดเช่นนี้อย่างงอดไม่ได้แต่สิ่งที่ชาวหานอไม่รู้ก็คือเดิมทีพ่อเพลงบางคนในฉินโจวมีแผนปล่อยเพลงในเดือนกุมภาพันธ์แต่หลังจากเห็นว่าเดือนกุมภาพันธ์มีเซี่ยในเข้าร่วมต่างก็อันตรธานกันไปหมด ปลาตัวนั้นน่ากลัวมากจนหยางจงหมิงแทบรับมือกับเขาไม่ไหวฉันไม่อยากไปวุ่นวายด้วย ใช่แล้วผู้ที่ทำให้พ่อเพลงหวาดกลัวนั้นไม่ใช่ชาวฮานแต่เป็นเซี่ยในคนนี้ ชาวหานอสังเกตต่อกันจนถึงปลายเดือนในที่สุดก็เชื่อสนิทใจว่าเซี่ยในปราศจากผู้ช่วยเหลืออยู่เบื้องหลัง ดนตรีหานอโจไม่เกรงกลัวคำท้าของผู้ใดนักร้องแถวหน้าคนหนึ่งจากหานอโจยิ้มบางพลางตอบ และหลังจากนั้นคนดนตรีจากฮานโจมากขึ้นเรื่อยๆออกมาตอบกลับโดยกล่าวว่าพวกเขาจะใช้บทเพลงที่ดีที่สุดในเดือนกุมภาพันธ์เพื่อพิสูจน์ความสามารถของฮานโจ คนดนตรีเหล่านี้เฉลียวฉลาดถูกขวงเซี่ยในหรือแม้แต่อิงจือสิ่งที่เรียกว่าสามสหายล้วนกลายเป็นศัตรูตัวฉกาจในสายตาของชาวหานอไปแล้ว หลังจากมั่นใจแล้วว่าเซี่ยในไม่มีใครอยู่เบื้องหลังยิ่งพวกเขาตอบโต้เร็วเท่าไหร่แผ่นดินหานอโจยิ่งมั่นคงขึ้นเท่านั้นสุดท้ายก็ไม่มีความเข้าใจมากพอในอดีตจินฉีชูและเยี่ยนนั้นมีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายและมีผลงานเกิดขึ้นมากมาย หานอโจเข้าร่วมการขอรวบรวมยังไม่ทันครบ1 เดือนเต็มจะไปเข้าใจรายละเอียดทุกแง่มุมฉูขวงเซี่ยแนและอิงจืออย่างชัดเจนได้อย่างไร ต่อให้มีความเข้าใจที่ค่อนข้างลึกซึ้งแต่ก็เป็นส่วนน้อย เป็นเรื่องยากที่เจตจำนงของคนส่วนน้อยจะมีอิทธิพลต่อคนส่วนใหญ่ สำหรับเรื่องนี้ฉินฉีชูเยี่ยนต่างหัวเราะโดยไม่เอื้อนเอ่ยวาจา จะว่าไปฉินฉีชูเยี่ยนทั้งสี่ทวีปก็แอบนิสัยไม่ดี เห็นชัดๆว่าพวกเขาสามารถคุยโวเสียงดังให้ชาวหานอรู้ถึงระดับความน่ากลัวของเซี่ยแนงนั้นยิ่งว่าฉูขวงในวงการนิยายเสียอีกแต่พวกเขากลับไม่ได้เลือกทำเช่นนั้นพวกเขาถึงขั้นราดน้ำมันลงบนกองไฟส่งเสียงเชียร์ชาวหานอ เซี่ยในคนนี้อวดดีมาตลอดเดือนที่แล้วยังท้าทายหยางจงหมิงปรากฏว่าโดนหยางจงหมิงจัดการสราบคาบ คนคนนี้ถูกเรียกว่าพ่อเพลงตัวน้อยเข้าใจแล้วใช่ไหมพ่อเพลงตัวน้อยถึงยังไงก็เป็นแค่พ่อเพลงตัวน้อย ในเดือนนี้เซี่ยในคว้าอันดับหนึ่งบนชาร์ตเพลงเพลงชื่อว่าเริ่มต้นใหม่พวกคุณลองไปฟังกันได้ก็งั้นๆใช่ไหมล่ะเพลงของเขาเป็นสไตล์นี้แหละลองไปฟังเพลงลำนำพื้นเมืองสุดเจ๋งก็รู้แล้วเพลงของเซี่ยในคนนี้มีแต่เพลงที่แม่แม่ป้าป้าชอบเชยสะบัด ช่วงปีใหม่คงจะได้ฟังเพลงโชคดีมาแล้วใช่ไหมล่ะทุกตรอกซอกซอยเปิดเพลงนี้กันหมดเซี่ยในเป็นคนเขียนอัญประกาศเดี่ยวอัญประกาศเดี่ยวชาวหานอได้ยินดังนั้นก็ตกตะลึงยังมีชาวหานอซึ่งไปฟังเพลงตามที่ชาวเน็ตจินฉีชูเยี่ยนบอก เมื่อฟังจบก็ชักจะสงสัยในชีวิตขึ้นมาเซี่ยในคนนี้เขียนเพลงอะไรเนี่ยลำนำพื้นเมืองสุดเจ๋งบทเพลงในตำนานแห่งการเต้นรำกลางจัตุรัสโชคดีมาล้างสมองผู้คนทุกตรอกซอกซอยเดือนนี้เพลงของเซี่ยในยังขึ้นนั่งบัลลังก์ช้ำอีกเพลงเริ่มต้นใหม่อะไรสักอย่างเพลงแบบนี้ฟังแล้วก็ติดหูอยู่หรอกแต่ความจริงแล้วก็ไม่ได้ยอดเยี่ยมอะไรก็แค่เพลงให้กำลังใจไม่ได้ให้ความรู้สึกพิเศษอะไร แค่นี้ยังกล้ามายุยงชาวหานอยังจะมาแก้แค้นให้ฉูขวงอีกแก้แค้นบ้าอะไรกันล่ะพวกเราต่างหากและที่ถูกฉูขวงรังแกไม่ใช่พวกเรารังแกฉูขวงสักหน่อยแต่ในเมื่อคุณกระโจนออกมาแล้วพวกเราก็จะสั่งสอนคุณให้หนักหน่วงสู้ฉูขวงไม่ได้แล้วจะสู้เซี่ยแนงไม่ได้เชียวหรือชาวหานมีความมั่นใจแล้วที่กล่าวมานี้คือคนส่วนใหญ่ไม่ว่าจะในเวลาไหนคนกลุ่มใดมักแบ่งเป็นส่วนใหญ่และส่วนน้อยเสมอเพียงแต่โดยมากแล้วความจริงล้วนอยู่ในมือของคนกลุ่มน้อย จบเฮแล้ว ในกลุ่มศึกษาวัฒนธรรมชินฉีชูเยี่ยน สมาชิกคนหนึ่งส่งอีโมจิน้ำตาไหล ฉันบอกเพื่อนหลายคนแล้วว่าเซี่ยแนแข็งแกร่งแค่ไหน แต่พวกเขาไม่ฟังเลยพวกเขารู้แค่ว่าเซี่ยแนยั่วยุหยางจงหมิง หลังจากนั้นจึงถูกหยางจงหมิงเล่นแรงกลับจนร้องเพลงเริ่มต้นใหม่ไปร้องไห้ไป บังเอิญจริงๆ โชคดีที่เพลงนี้เป็นเพลงอันดับหนึ่งบนชาร์ตเพลงปัจจุบัน และเป็นเพลงของเซี่ยแนพอดี ดังนั้นเพลงนี้จึงกลายเป็นภาพจำแรกที่ชาวหานอหลายคนมีต่อเซี่ยแน ในกลุ่มนี้ มีคนไม่เข้าใจ เซี่ยแนคนนี้เก่งขนาดนั้นจริงหรือ จะถึงขนาดจัดการคนดนตรีระดับแนวหน้าของหานอโจเราที่มากมายขนาดนั้นได้ คุณไม่เข้าใจ สมาชิกในกลุ่มซึ่งเคยโพสต์อีโมจิร้องไห้จึงโพสต์อีโมจิร้องไห้น้ำตาไหลเป็นสายน้ำ ฉันตรวจสอบข้อมูลมาแล้วเมื่อก่อนชูโอจวเคยถูกสามสหายผลัดกันทุบ ถ้ายังไม่เข้าใจคุณลองไปฟังพวกเพลงวิวาในฝัน แล้วก็อยากบอกพวกคุณเกี่ยวกับภาษิตของชินชีชูเยี่ยนสักหน่อย เซี่ยในใต้ชูขวงเหนืออิงงอจืออยู่ตรงกลาง อิงจืออยู่ตรงกลางนั้นมาเพิ่มเติมในภายหลัง ทว่าสิ่งที่มีอิทธิพลอย่างลึกซึ้งที่สุดเห็นจะเป็นเซี่ยในใต้ถูกขวงเหนือ พวกเขาทั้งสองล้วนเป็นแนวหน้าในสาขาของตน แยกกันไม่ใช่ท้องนภาประดับดาว หากแต่เป็นสุริยันและจันทรา เส้นประยาวเส้นประยาว ปลอไม่ได้ลืมรายการเพลงของเรา เขียนส่วนนี้จบแล้วว่าจะใส่ส่วนของรายการเข้ามา